よーし、作戦通りに行きましょう。てい、アスナ、任せて。やー、頑張ったね。うん、アスナ大好き。
โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Unleash Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะหลังจากที่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมนะเราก็ได้ทำการสุ่มกาชาของ Asuna Beach Fairy ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมนะในคลิปนั้นเนาะก็ไปดูกันได้นะครับผมนะเป็นคลิปแรกของเดือนนะครับผมนะหลังจากที่ผมไปพักกลับมานั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะเราก็จะมาสุ่มกาชากันอีกเช่นเดิมนะครับผมนะเราก็ยังอยู่ในกาชาของอาซึนะกันอยู่เช่นเดิมเนาะแต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนตู้กันสุ่มนะครับผมนะครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นตู้รวมตัวละครธาตุมืดใช่ไหมรอบนี้นะครับผมนะเขาได้เอาตู้รวมตัวละครอาซึนะเข้ามาในเกมให้เราสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรายละเอียดตู้นั้นกันนะครับผมนะว่าวันนี้เนาะตู้ที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ยมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับผมนะก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกาชาในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนะและสำหรับกาชาในวันนี้ที่เราจะมาสุ่มกันนะครับผมนะก็จะเป็นกาชานี้เลยนะครับผมนะ Beach Water Fairy Asuna นั่นเองนะครับผมนะแต่รอบนี้จะต่างจากตู้ครั้งที่แล้วก็คือตู้ครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะรวมไปด้วยตัวละครธาตุมืดตัวอื่นเข้ามาในตู้ด้วยเนาะแต่รอบนี้นะครับผมนะเป็นตู้ Pick Up Rate Asuna นั่นเองนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนาะมันก็จะมีแต่ตัวละครอาซึนะอยู่ในตู้หมดเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตู้กันดีกว่านะครับผมนะว่าตู้เนี่ยมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับผมนะสำหรับรายละเอียดตู้เนาะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับผมนะกับ step ของตู้นี้เนาะสำหรับ step 1 step 3นะครับผมนะเหลือ125 diamond เนาะ step 5 step 7จากการันตี4ดาวให้เราตัวหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีโอกาสออกตัวละครใหม่ตอนการันตีอีก 50% นะครับผมนะเนาะ step 8เริ่มอัพ rate 4ดาวเพิ่มขึ้นอีก 1.5 เท่านะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ step เนาะโอเคต่อมานะครับผมนะสำหรับอาซึนะตัวละครตัวนี้นะครับผมนะ Beach Water Fairy เนาะไม่ใช่ตัวละคร Limited นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องทุ่มสุดอะไรขนาดนั้นเนาะ ไว้รอตู้ limited เข้ามาแล้วเราค่อยทุ่มสุดณตอนนั้นดีกว่าเนาะสำหรับอาซึนะตัวละครตัวนี้นะครับผมนะเป็นอาซึนะธาตุมืดเนาะใช้ rapier เป็นอาวุธนะครับผมนะเป็นสายเวทนะครับผมนะเป็นตัวละครสายเวทสาย magic attack เนาะสำหรับ skill นะครับผมนะ skill แรกเนาะเป็น skill C นะครับผมนะ Umbra Bond C เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะจะบวกเกจ Recollection Field ธาตุมืดเพิ่มขึ้นมาอีก1นะครับผมนะแล้วก็จะชาร์จ skill ขึ้นมา 20% นะครับผมนะอันนี้คือ skill แรกเนาะเป็น skill ที่สามารถบวกเกจ Recollection Field ธาตุมืดได้นั่นเองเนาะส่วน skill ที่2นะครับผมนะเป็น skill A เนาะ Umbra Bond Slash A นะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong ครับผมนะหลังจากนั้นเนาะจะเพิ่มเกราะกายภาพให้กับฝั่งเราทุกตัว 20% เป็นเวลา2 turn เนาะสำหรับ skill A อันที่2เนาะก็จะเป็น skill ที่สามารถทำ damage ได้แล้วก็เพิ่มเกราะกายภาพให้กับทีมเราทุกตัวได้เนาะประมาณนี้นะครับผมนะส่วน skill ที่3นะครับผมนะ skill Mermaid Mode หรือว่าเรียกอีกชื่อนึงก็คือ Enchant Mode นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ skill นี้เนาะเมื่ออาซึนะเข้าสู่สถานะ Mermaid Mode แล้วเนาะทุก skill จะใช้ mana เพิ่มขึ้น2เท่าทุก skill หมดเลยนะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะอาซึนะจะ buff Magic Attack กับ cri damage ให้กับฝั่งเราทุกตัว 10% เป็นเวลา2 turn เนาะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill นะครับผมนะก็เช่นเดิมเนาะขอเรียกชื่อว่าMemory นะครับผมนะสำหรับ skill นี้เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะ damage ของ Incarnate Skill จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก 15% เนาะถ้า buff Magic Attack ที่อยู่กับตัวอาซึนะเท่ากับ 15% หรือว่ามากกว่า 15% เนาะแล้วก็จะเพิ่มอีก 15% ถ้า buff Magic Attack ที่อยู่กับตัวอาซึนะเท่ากับ 30% หรือว่ามากกว่า 30% นั่นเองเนาะ หลังจากนั้นนะครับผมนะ damage เนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก 10%เนาะถ้า cri damage ที่ติดอยู่กับตัวอาซึนะเท่ากับ 15% หรือว่ามากกว่า 15% เนาะแล้วก็จะเพิ่มอีก 10%ถ้า buff cri damage อยู่กับตัวอาซึนะเนี่ยเท่ากับ 30% หรือว่ามากกว่า 30% นั่นเองเนาะพูดง่ายๆเลยนะครับผมนะถ้าเราทำเงื่อนไขตรงนี้ครบหมดเนี่ย Incarnate Skill ของเราเนาะจะมี damage เพิ่มขึ้นมาถึง 50% เลยนะครับผมนะสมมติว่าถ้าเราทำ damage เนี่ยได้ 100,000 เนาะก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 50% ก็คือจะเพิ่มมาอีก 50,000 เลยนะครับผมนะสำหรับ damage เนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill เนาะ หลังจากเข้าสู่สถานะ Enchant Mode ไปแล้วนะครับผมนะ skill C เนาะก็จะถูก buff ความสามารถขึ้นมาก็คือทุกครั้งที่ใช้ skill C จะเพิ่ม Magic Attack ให้กับฝั่งเราทุกตัว 7% เป็นเวลา2 turn เนาะโดยที่ Magic Attack เนี่ยจะตันสูงสุดอยู่ที่ 30% นั่นเองนะครับผมนะแต่ในทางกลับกันเนาะถ้าเราใช้ skill A ตอนเปิด Enchant Mode อยู่นะครับผมนะหรือว่า Mermaid Mode อยู่เนาะจะเป็นการ buff cri damage ให้กับฝั่งเราทุกตัว 7% เป็นเวลา2 turn เนาะโดยที่ cri damage เนี่ยจะตันสูงสุดอยู่ที่ 30% นะครับผมนะพูดง่ายๆสรุปง่ายๆอีกรอบหนึ่งก็คือ เมื่อเข้าสู่สถานะ Mermaid Mode ไปแล้วหรือว่า Enchant Mode ไปแล้วเนาะ skill C buff Magic Attack ได้ skill A สามารถ buff crit damage ได้ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ rune ของ Asuna Beach Water Fairy นะครับผมนะก็คือจะเป็นการลดการใช้ mana ลงทุก skill 5%แบบไม่มี limit turn เนาะแล้วก็จะเพิ่ม Magic Attack 6%ให้กับอาซึนะเนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้เป็นเวลา2 turn ผลของ rune จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุแสงเท่านั้นนะครับผมนะสำหรับ Special Partner ของอาซึนะตัวละครตัวนี้เนาะก็คือยูกินั่นเองนะครับผมนะอาซึนะตัวละครตัวนี้สามารถใช้ Active Link คู่กับยูกิได้ทุกตัวในเกมเลยนะครับผมนะสำหรับ Party Skill เนาะถ้าอาซึนะตัวละครตัวนี้เป็นผู้นำทีมเนาะเมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่ม Incarnate Skill 25% ทันทีเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุแสงนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็น member เนาะจะเพิ่ม Magic Attack 1%ให้กับทีมธาตุมืดเราทุกตัวเลยนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมนะต่อมาเนาะสำหรับ Special Battle Skill นะครับผมนะสำหรับอาซึนะก็จะมีอยู่2 skill เนาะ skill แรกเป็น Incarnate Combo เนาะก็คือสามารถใช้ Incarnate Skill ร่วมกับตัวละครตัวอื่นได้นั่นเองเนาะอีก skill หนึ่งก็คือจะเป็น Charge Stack นั่นเองนะครับผมนะทุกๆ ครั้งการใช้ skill 4เนาะก็จะบวก Charge Stack เพิ่มขึ้นมาอีก1 stack เนาะเมื่อ Charge Stack ตรงนี้ครบ4 stack เมื่อไหร่ใน turn ที่ 5 เราจะสามารถเพิ่ม Incarnate Skill ได้ 100%ทันทีแบบไม่เสีย turn เลย ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับรายละเอียดตัวละครอาซึนะทั้ง skill ทั้งอะไรก็ตามนะครับผมนะ นอกเหนือจากนั้นอย่างที่บอกว่าตู้นี้เป็นตู้ Pick Up Rate อาซึนะเนาะก็จะรวมไปด้วยตัวละครอาซึนะทั้งหลายแหล่เลยนะครับผมนะตัวละครตัวแรกเนาะก็จะเป็นอาซึนะ Non Elemental เนาะเป็นตัวละครสาย buff break แล้วก็สาย heal นะครับผมนะต่อมาตัวที่ 2 เป็นอาซึนะไททาเนียนั่นเองนะครับผมนะเนาะเป็นตัวละครธาตุมืดเช่นกันนะครับผมนะตัวที่3เนาะเป็นอาซึนะ Wedding นะครับผมนะอาซึนะสุดหวานของเรานั่นเองเนาะ ต่อมาตัวละครที่ 10 ก็อาซึนะธาตุมืดอีกแล้วนะครับผมนะอาซึนะ Morning on the Front นะครับผมนะส่วนตัวละครที่ 5 อาซึนะ Progressive นั่นเองนะครับผมนะเนาะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวละครรองตู้ตัวอื่นเนาะ ก็จะเรียกว่าตัวอื่นก็ไม่ได้เนาะเพราะ มันมีแต่อาซึนะอ่ะเนาะ สำหรับกาชานี้เนาะเข้ามาตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 8 ตอนบ่ายโมงเนาะจะออกไปวันที่ 5 เดือน 8 ตอนเที่ยง59นั่นเองนะครับผมนะสำหรับกาชานี้เนาะก็จะเป็นกาชาสุดท้ายของตู้อาซึนะ Beach Water Fairy แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวกาชาหน้าก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นกาชาของตัวอะไรนะครับผมนะโอเค สำหรับ step ก็ได้พูดไปแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผมนะสำหรับ rate นะครับผมนะอาซึนะตัวละครหน้าตู้เนาะ Beach Water Fairy จะอยู่ที่ 1.5% เนาะสำหรับตัวละครรองตู้ตัวอื่นเนาะอยู่ที่ 0.2% นะครับผมนะหรือว่าอาซึนะตัวอื่นนั่นเองเนาะ ตามนี้นะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตู้นี้นะครับผมนะ4ดาวที่มันออกถึงเนี่ยออกถึงตัวคุณลุงดิวโซเบอร์เช่นเดิมนะครับผมนะตามนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะตู้เข้ามาแค่ตู้เดียวนะครับผมนะแล้ว Diamond Cube ก็เนี่ยพยายามเก็บแบบว่าให้ได้ครบ125 diamond แบบสุดๆแล้วนะก็ได้เท่านี้แหละจริงๆนะครับผมนะเนี่ย138 Diamond Cube เนาะวันนี้ก็ step เดียวเท่านั้นนะครับผมนะ ก็ ชี้ชะตาเลยแหละว่าจะได้หรือไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ อีก 2-3 เดือน 4 เดือนเจอกันนะครับผมนะอาซุนะ Beach Water Fairy เนาะ เดี๋ยวมันก็จะเอามาใส่ตู้แล้ว เน็ตก็ยังเหมือนเดิมนะ ตามที่โพสต์ไปอย่างที่บอกว่าเน็ตเนี่ยมัน
かしこまりました。システム
เน่ามากทุกคนดูดิ
ファーストエレメント。
กดแล้วยัง delay เลย นี่คือแบบว่าเห็นเน็ตใช้ได้แล้วแบบรีบมาทำคลิปรีบมาอะไรเลยนะ เราจะรอลุ้นทำไมวะเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันหน่อยละกันเนาะ มา Season Pass step 1 Season Pass ที่8
お待たせ。かしこまります。
ไป
ファーストエレメント。
เลยไปไหนไม่รู้ ฮึบ ฮึบ ฮึบไม่มีแน่นอนครับจังหวะนี้ ไปเดี๋ยวเราไปสู่ตู้หลักกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลามากเนาะมาทุกคน มา Beach Water Fairy ที่ต้องรีบอัดไม่ใช่อะไรนะกลัวเน็ตมันล่มอีกเนาะเนี่ยโอ้โหเหลือ13 Diamond Cube สรุปเลยคือกาชาหน้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมี Diamond Cube มาแบบว่าโอ้โหมาช่วยแซมตรงนี้หรือเปล่านะแต่อย่างน้อยก็เดี๋ยวมี Ordinal Battle เข้ามาช่วยแซมอีก250 Diamond Cube เนาะก็ โอเคสบายใจไปได้เปาะหนึ่งมา อาซุนะ มาเลย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ฮึบ
かしこまりました。
ฮึบโอ้โหเงียบกิ๊บครับผม
ファーストエレメント。
ดวงเราหายไปไหนหมดวะเนี่ยตั้งแต่ตู้ไหนต่อตู้ไหนผ่านมาแม่งไม่เคยออกเลย แตก เฮ้ย เฮ้ย พูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการอัญเชิญคุณหนูยูกิออกมาด้วยเนาะ Splash Summer มา อัญเชิญคุณหนูยูกิหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
お待たせいたし、かしこまり。
ต้องลุ้น
ファーストエレメント。
ไม่ต้องลุ้น คือแม่งไม่การันตีก็คือแบบไม่คิดจะเปลี่ยนประตูอ่ะ เนาะ อย่างน้อยขอให้4ดาวมันออกมาระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงการันตียูกิได้ไหม อะไรวะเนี่ย โอ้โห3ดาว3ตัวติด3ดาว4ตัวติด3ดาว5ตัวติดเอามาดิกูจะทำสถิติ3ดาว10ตัว3ดาว6ตัวติด กำได้แค่6ตัว โอ้โหคือแม่งแบบ ไม่มีอะไรโผล่มาระหว่างทางจริงๆอ่ะก็สคิปเลยแล้วกันเนาะทุกคนไปหายูกิกันเลยดีกว่า
よーし、行くよ。
เฮ้ได้4ดาวตัวใหม่แล้วเฮ้
早く水に飛び込もうよ。僕泳ぐの大好き。
เออ
早く水に飛び込もうよ。
มึงไปเรียกอาซึนะออกมาจากตู้ดิ
僕泳ぐの大好き。
แน่พูดเยอะด้วยนะ มึงไปเรียกอาซึนะมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ไงนี่ไงอาซึนะนี่ไง โอ้โห เฮ้ย ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ดีเลยนะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยคลิปนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากไป เอ้ย ให้ตายเถอะ เดี๋ยวไว้รอ ID เด็กเก็บ Diamond Cube ให้ได้เยอะๆก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะมาทำการสุ่มอีกรอบนึงนะทุกคน เพราะว่า ID เด็กเนี่ยบอกเลยว่ายังดองกาชาไว้เยอะเลยนะ ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ตอนชินอนแล้วนะยังไม่ได้สุ่มเลยอะเดี๋ยวไว้จะมาสุ่มในคลิปกันทุกคนเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็นะตามนี้ทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับสภาพของการสุ่มกาชาในวันนี้เนาะก็ต้องบอกเลยว่าเละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะครับผมนะ4ดาวก็ยังไม่เห็นเลยถ้ายูกิมันไม่การันตีเนี่ยก็จัดว่าเราไม่เห็นเลยนะ โอ้โหคือไม่รู้ว่าดวงช่วงนี้แบบหายไปไหนหมดมาทั้ง ID หลัก ID รองตอนเนี้ย ไม่มีอะไรโผล่มาเลยจริงๆอันนี้พูดจริงๆคือไม่งั้นคงจะเห็นรีวิวอาซึนะรีวิวซัมเมอร์ชินอนรีวิวซัมเมอร์ รีฟาไปแล้วนะคือแบบ ไม่ได้เลยจริงๆทุกคนก็นะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังสู้ต่อไปนะครับผมนะหวังว่ากาชาหน้าคงจะไม่ทำให้เราผิดหวังเนาะพี่บันก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับใครที่ยังตามหากาชาซัมเมอร์อยู่เนาะที่เป็นตัว limited ทั้งรีฟาทั้งชินอนนะครับผมนะโดยเฉพาะชีนอนเนี่ยที่มันใกล้จะออกแล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับผมนะสำหรับใครที่ยังตามหาอยู่ก็ขอให้ได้ขอให้โดนก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับตัวผมเองก็ไม่น่าจะสู้แล้วนะครับผมนะไม่มี Diamond Cube เหลือแล้วเนาะก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ